หนูเป็นชาวบ้านเหมือนพี่น้องนี่ค่ะวันนี้หัดดูดีนิดนึงเพราะมาไกล จริงๆเป็นชาวบ้านนะคะพี่น้องโชคดีกว่าหนูเยอะ หนูคิดว่าหลายคนไม่รู้จักหนูว่าไอ้คนนี้ใครทำไมมาพูดทำไมเราต้องฟัง หนูขอใช้เวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะฮะให้พี่น้องเห็นว่าหนูพบวิบากกรรมอะไร พอหนูมานี่หนูเป็นคนคุกนะฮะหนูติดคุกเพิ่งออก หนูภูมิใจที่หนูจะบอกว่าหนูติดคุกทำไมหนูถึงติดเพราะนั้นวันนี้หนูจะให้ดูวิบากกรรมซึ่งไม่ได้หมายความให้พี่น้องต้องกลัว แต่ให้พี่น้องมีพลังในการที่จะสู้เพื่อบ้านเกิดตัวเองเพราะหลังจากหนูออกจากคุกหนูก็ยังสู้ใช้เวลาไม่เยอะนะฮะเดี๋ยวเราคุยกันแต่ขอบคุณค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะนำไปสู่ อดีตจะเกิดอะไรเนี่ย เราคิดว่าชาวบ้านที่เนี่ยมีสติ มีสติตลอดว่าไม่ว่า อดีตหรือเกิดอะไรขึ้น อนาคตนำไปสู่อะไรเราเชื่อว่าเขามีสติคิดไตร่ตรองในเรื่องการเดินไปข้างหน้าอยู่แล้ว เอ่ออยากจะฝากว่าวันนี้ประจวบไม่ได้จบ แค่พิพากษาคดีแล้วจะหยุด บั่นทอนทุกคนทำอะไรไม่ได้เราเชื่อว่า วันนี้จุดยืนและจุดมุ่งหมายของทุกคนนะต้องเดินมาอยู่แล้ว พี่ไม่ค่อยห่วงนะเพราะความเข้มแข็งของแกนนำแต่ละที่นะยืนได้ ถึงแม้ตรงนี้ไม่มีพี่หกเดือนเนี่ยแกนหลองถือว่าเข้มแข็ง ใช้ได้ เมื่อเขาประสานเนี่ยแกนหลักของอีกเจ็ดกลุ่มเนี่ย ถือว่าเราก็ไม่ได้ห่วงภาคประชาชน แต่ห่วงเรื่องขวัญกำลังใจ มากกว่าว่าวันนี้งานเดินไปแต่อย่าไปคิด อย่าคิดทำไมต้องติดอย่าไปสารวนอยู่กับเรื่องติดหรือไม่ติดมันแก้ไม่ได้ มันแก้ไม่ได้แต่ถามว่าทำยังไงอ่ะ หลังจากติดเนี่ยให้เป็นรูปธรรมในการไม่ให้มันซัก มากกว่า
เธอเป็นหญิงสามัญชน เป็นคนเดินดินธรรมดา กล้าสู้และกล้าทายท้า กับคนพาลอยุติธรรม คุณสามานชั่วช้า เข้า มา ทุกรานทำลาย แผ่นดิน ถิ่นเกิดกาย อันตรายไปถึงทะเล